ฮะ
ไปร้านนู้นเลย
เหรอ
ร้านที่เรามาไป
อ่ะ
ถ่ายป้าย
นะ ไหนเดอะคิงหมูจุ่ม
ขอบฟ้าที่ยังอยู่
เนี่ยเหรอเออเฮ้ย เมื่อคืนมากินเนี่ยร้านเนี้ยอร่อยอร่อยไม่
อร่อยปะ
เปลี่ยนไปทุก
แพงโอเคอยู่
ทำไมวะ 199
วันก็รู
เออ
้
ไปเดี๋ยวเฮ้ยเดินเดินไปนู่นมา
ไม่มีอ่ะโทษไม่มี
เปลี่ยนตามไม่ทัน
ดูดิ ดูไอ้กล้องมันสวยดีเดี๋ยวเดินเล่นเล่นไปก่อน
ไม่เป็นไร เธอลอยตา
เฮ้ยมึงอยู่เฉย
อ๋อถ่ายแบบหนังที่เคย
ม
เอ
ดูนี่หว่า
หลุดหายไป
อ
ตามเมียไปเรื่อยเสร็จปุ๊บก็พา
แต่วันคืนไห
เออ
เข้าห้อง
น
โอ้โห
ใช่ป่ะ
กลับมาสักที
เฮ้ยเดินเดินมาด้วยกันป่ะ
ใจ
ไปป่ะ ไป
กลับไปร่างกายยินดี พา ตัวเองกลับมา คืนคนอื่นกลับไป
นี่กลับมากินรอบสอง
อย่างที่เริ่มต้นก้าวมา
รอบสองกาแฟรอบสอง
กาแฟรอบสองกาแฟร้านนี้อร่อยมาก
กาแฟอร่อย
ส่งกันด้วยยัง
ที่แน่ๆน้ำแข็งเขาเย็นมาก
ยินดี สายลมจะนำทาง
ดูดิ
ทิ้งบางอย่างเอาไว้ ให้กลายเป็นเรื่องราว ที่เคยเกิดขึ้นก็พอ
อากาศดีนะ ฮะ นำว่ามันโอเคปะ ในกำปองหมู่บ้านเล็กๆเนี่ย โอเคนะ อากาศดีอ่ะ ใช่ เทศกาลนี้ไม่น่ามา ไม่ คงจะไม่มีที่พักมาดูแล้ว
ลาลาลา
ดู
ส่งกันมาไกล
ดู
ได้แค่นี
ในวัดวัดยังไม่เราก็ไม่เข้าไป
้ ยอมรับเรื่องราวที่เกิดมี
บางที่พักเขาให้
ยินดีที่เคยร่วมทาง พาลอยตาม หลุดหายไปแต่วันคืนไหน
เอาคนละแก้วไหม
กลับมาสักทีเถอะใจ
ไง นี่ร้านอร่อยอร่อยร้านนี้
เอาอีกปะ
ฮะเดี๋ยวกินด้วยกัน
เอาคนละแก้วไหม
กลับไป
เดี๋ยว
ร่างกายยินดี
ไป เป็นไงวันนี้เหมือนเดิมไหม
พา
เหมือนเดิม
ตัวเองกลับมา
อ่า ไหนไหนไหนกินแล้ว
คืนคนอื่นกลับไป
มา
อย่างที่เริ่มต้นก้าวมา ส่งกันด้วยความยินดี
เป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ก็
สายลมจะนำทา
ไม่มาก็
ง
ต้องลองอ่ะก็โอเคนะ
ทิ้ง บางอย่างเอาไว้ ให้กลายเป็นเรื่องราว
กับข้าวอะไรก็พอหากินได้เนอะไม่
ที่เคยเกิดขึ้นก็พอ
นี่ก็เป็นไส้อั่ว ไก่ย่าง
พา ตัวเองกลับมา
มีพี่ปูด้วย มาเร็ว
คืนคนอื่นกลับไป ยังที่เริ่มต้นก้าวมา
ฮะ วันนี้ไม่มีนะ
เผาแต่ป่ามี
ส่งกันด้วยยัง ยินดี
นี่โอ้โอ้ นี่เรามากับผู้ใหญ่
พา ตัวเองกลับมา คืนคนอื่นกลับไป
ตัวเล็กระวังรถนะครับ
ยังที่เริ่มต้นก้าวมา
ฮะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
นี่ยิ้มให้กล้องหน่อยเห็นไหมนะ
ส่งกันด้วย
นี่
พอสนี่พอส
ยัง ยินดี
ระวังรถนะลูก
พอส
ไปไป
ไปกินโจ๊กข้างบนดีกว่าปะ
ฮะ
โจ๊ก
ผู้ใหญ่พาไปกินโจ๊กอีกแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวผมพาเมียไปถ่ายรูปตรงนู้นครับ
ถ่ายรูปไป
ตรงนั้นครับ
ปั๊มน้ำมันเลยครับระวังมันระเบิดนะครับ
ครับ <laughs> โอเคครับ
ไม่ถ่ายแล้วมั้ง
ฮะ ตรงนู้นไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ
เดี๋ยวไปถ่ายใจแอนไง
ดูดิเห็นไหม
ไปร้านกาแฟใจแอนด้วยล่ะ
ใจแอนตรงไหน ตรงไหนวะมันมีอะไรวะ
ร้านกาแฟต้นไม้ไง
โอเคอ่ะ
ใช่มันจะเป็นอาคารนั่นที่อ่ะ
ใช่
เอาวิ่งเลย
ถ่ายรูปผู้ใหญ่ สวัสดีครับผู้ใหญ่
หมู่บ้านเล็กๆนะครับ
<laughs> เป็นไงครับบรรยากาศเป็นไงครับวันนี้
บรรยากาศใช้ได้ครับ
เออ
ช่วงนี้จะคึกคืนหน่อยเพราะมันเสาร์อาทิตย์
เมื่อคืนได้ดูดนมเมียไหมครับ
ไม่ได้ดูครับลูกงอแงครับ
โอ้ย เหมือนเราดูดไปสองที ดู สรุปได้กดบันทึกเปล่าไม่รู้
กับมึง
นี่อะไรอันนี้ นี่ไก่ป่า
สายลมบอกพัดโชยมา ยังเตือนหัวใจ
ได้ครับ
ไกล
ได้ยังครับ
แสงแดดสะท้อนลงมา สายดำกลายเป็นสีทอง
ระวังรถนะครับ
เหมือนกับฉันที่รู้สึก กับเธอ
หมุนหมุนนะหมุนสองรอบหมุนสองรอบ
อย่างนั้น
ฮะ
ลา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  ลาลาลา ลาลา ฉันสวยงาม ไม่เลือนลาง และไม่ลบไม่เลือนจางหาย ดอกไม้ อยู่ในใจฉัน อยู่ในนั้นพัดปลิวสวย อยู่ในใจฉัน อยู่ในนั้นไม่ต้องไปไหน ไม่มีอะไร
หืม
เอาไหม
มาทำ
ไข่
ใช่ก่อน
ร้าย
ก็
เอาป่ะ
เธอ
มีอัน
ได้
ฮะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินข้าวแล้ว
ให้เธอยังงดงามต่อ
เอาไปด้วยเอาไปด้วย สองอัน
สองอันสองอัน
ไป
สองอันเนาะ
ค่ะลุง
แม้ว่าท้องฟ้า เมื่อสลายหายไป แต่ใจฉันมีแต่เธอ
จำได้แล้วเมื่อวาน
มีแต่เธอ
ครับ
มีแต่เธอ
นี่เปิด
จำได้เพราะอะไรศิลปินผมยาว
<laughs>
ลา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 
นี่จ้าได้แล้วลูก่
นี ได้แล้ว
ลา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 
ลุงไม่ได้จำหนูได้หรอก
จำได้
จำ
ช่างสวยงา
แฟนหนูได้
ม ไม่เลือนลาง
อ่า
และไม่ลบไม่เลือนจากใจ
ช้อนไม่ได้
ดังดอกไม้ อยู่ข้างในนั้น ในใจฉันพัดปลิวสวย อยู่ในใจฉั
วันนี้พลาดเลยท่าน
น อยู่ในนั้นไม่ต้องไปไหน
ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาโห
ไม่มีอะไร มาทำร้ายเธอได้ ให้เธอยังงดงามต่อไป
แบบไหนลูก
แบบนิ่มแบบแข็ง
โอ้เจ้าดอกไม้
เอา
อันนี้มันนิ่มอันนี้
เอา
เจ้าเป็น
ฮะ
เอาอย่างละอันแล้วกันนี่ก่อนสั่งข้าว
งามกว่าใคร
อันนี้สิ
เออเอาอย่างละครึ่งแล้วกันครับ
อย่างละคู่
ลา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  ทำได้เพียงจ้องมองไม่อาจเก็บไว้ ลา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  กลิ่นความหอมของเธอไม่จางหาย
ครับ
มาได้กี่วันแล้วลูก
อยู่ในใจ
ก็เพิ่งมาถึงเมื่อคืน
อ๋อ
พักได้คืนเดียว
มาค้างคืนเดียวเอง
อยู่ในใจ
ครับ
ตอนนี้ไปค้างที่ไหนเชียงใหม่
ลาลาลา
วันนี้ก็น่าจะกลับ
กลับ
เลยครับ
ลา
กลับสมุทรสาคร
ลา ลา
วัดถืออันนึงเนาะ
นะ
รอแป๊บเดียวลูก
เจ้าดอกไม้
โทษนะครับ
ไปก่อนนะคะ
อ่าโชคดีนะลูกนะ
โอเคครับครับ หมอใครมาชนกัน มันต้องเห็นป้ายด้วย อืม ไม่เห็นป้ายโอเคเดี๋ยวครับนี่อย่างนี้ เออ ไป รอร้านโจ๊กเหรอโจ๊กไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูป แมว นี่ไส้อั่ว อยู่ไหน ร้านอยู่ไหน ฮะ ขึ้นบันได เข้าซอยป่ะเนี่ย อันนี้ไส้อั่วก็อร่อยนะ เมื่อวานซื้อไป อยู่ไหนใช่ร้านนี้ป่ะ ไปไป เป็นไงเพื่อนหมูสั่งเผื่อด้วย
เออ
มีอะไรบ้าง
ไง
โต๊ะนู้นโต๊ะนู้นโต๊ะสอง เออได้ เป็นไงเป็นไง ได้กินยังไข่ปาล์ม นี่ เฮ้ยลอง
มึงอะไร
ดูมึงดูก่อน
มึงเล่นดนตรีไทยเหรอ่ะ
เออ
มึงอายเขาไหมเนี่ย
นี่มันโอ้โหบรรยากาศได้เลยอะ เป็นไงเป็นไงเพื่อนหมูลอง มึงไม่ต้องอวยนะมึงเอาแบบ เป็นไงร้อน
ร้อน
<laughs> กินเปล่าไอ้เนี่ย ไอ้ผู้ร่วมทางนี่ดู
เออป้อนป้อนป้อน
เอากินเลยนะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวกินกับเมีย เออเดี๋ยวไปดูดนมเมียด้วย
อาจจะเพียงแค่ลมที่พัดมาเวลาที่ฉันเดินแล้วเจอกับดอกไม้ คงจะยิ้มเมื่อเห็นทันใด พอแล้ว ก็สุขใจที่ได้เดินผ่านทาง อาจจะเจอทุกเช้าเรื่อยไปเหมือนแสงวันใหม่ให้ฉันได้เบิกบาน อยากให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปเพียงแค่ผ่านไป เดี๋ยวก็คงไม่นาน ก็ลืม อาจจะเพียงละเมอ เพ้อคืนวันถึงเธอ อาจจะเป็น ความฝัน ที่ไม่นานก็ลืม อาจจะเพียงละเมอ เพ้อคืนวันถึงเธอ อาจจะเป็น ความฝัน ที่ไม่นาน ก็ลืม อาจจะเป็น ที่ฉัน แค่เพียงคนที่เดินผ่านมา เธอจะมอง แค่เพียง ฉันเป็นคนที่เดินผ่านตา ผ่านมา และผ่านไป ไม่มีอะไร คืนย้อนมา อาจจะเพียงแค่ลมที่พัดมาเวลาที่ฉันเดินแล้วเจอกับดอกไม้ คงจะยิ้มเมื่อเห็นทันใดพอแล้วก็สุขใจ ที่ฉันได้ผ่านทาง อาจจะเจอทุกเช้าเรื่อยไปเหมือนแสงวันใหม่ให้ฉันได้เบิกบาน อยากให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไป เพียงแค่ผ่านไปเดี๋ยวก็คงไม่นาน ก็ลืม อาจจะเพียงละเมอ เพ้อคืนวันถึงเธอ อาจจะ
เป็น ความฝัน ที่ไม่นาน ก็ลืม อาจจะเพียงละเมอ เพ้อคืนวันถึงเธอ อาจจะเป็น ความฝัน ที่ไม่นานก็ลืม อาจจะเป็น ที่ฉัน แค่เพียงคนที่เดินผ่านมา เธอจึงมองแค่เพียง ฉันเป็นคนที่เดินผ่านตา ผ่านมา ผ่านไป ไม่มีอะไร คืนย้อนมา
ฮะ นะ ไข่ป่านนี้มาไม่ถึงเว้ยไอ้นี่อีกไอ้คิว ฟินอีก เมื่อคืนไปดูแม่งก็บอกมาไม่ถึงมาแล้วไม่ได้ไปนี่แม่งไปไม่ถึง ใส่ซอสเยอะวันนี้ เป็นไงครับผู้ใหญ่ แซ่บไหมครับ
แซ่บหลาย
นำไหม โอเคโอเค อย่าเราจ่ายตังค์นะครับไม่ต้องเราต้องพูดความจริงนะเป็นไง
มา ผมหาลูกทีมมันดูงานเสียดายครับรองผู้ใหญ่สิทธิ์ผมไม่มา
เออ
เอามาคืนรองผู้ใหญ่สิทธิ์ผมมาไม่ได้นอน เดินตรวจตาทั้งคืน
หญิงถ้าพี่สิทธิ์มาถ้าจะไม่ได้นอน
โอ้ เสียดายเสียดายมันเลยเสียดายมัน
มีสิทธิ์มันผลักเมียไปเหยียบตะปูเลยไม่ได้มา
อันนี้น้ำเราวะ
ทำเรา
น้ำเราหรือน้ำไข่ เอาละ
ผู้ใหญ่กินไม่ได้ผู้ใหญ่รอข้าวเปล่าอยู่
ให้แล้วให้200อ้ำไปความ
คืนคนอื่นกลับไป อย่างที่
เป็นไง วันนี้เป็นไง เค็ม
ส่งกันด้วยยิ้มยินดี
ใส่ซอสเยอะไปหน่อย
สายลมจะนำทาง ทิ้งบางอย่างเอาไว้ ให้กลายเป็นเรื่องราว ที่เคยเกิดขึ้นก็พอ
เฮ้ยมีเกาเหลาเนื้อด้วยเหรอ
ก็สั่งแล้วไง
มึงสั่งอะไรให้กูวะ
สั่งให้กูแล้วไงเกาเหลาเนื้อ
อ๋อนี่ไงเห็นไหม
ก็เหรอ
เราไม่ต้องสั่งอะไรเลยมันรู้นี่จะไปทิ้งได้ไง
ผมกินเกาเหลาผู้ใหญ่กินเกาเหลาตะเกียบมันทำไม
เออ นี่มันรู้อะไรเกี่ยวกับเราแบบทุกอย่างไง
อ่า
เราจะไปทิ้งมันได้ไงอะเออตังตึงมันก็ให้เราสร้อยมันก็จะให้เราอีก
อ่า
ไอที่เอาไปเอาคืนมาก่อน
แหม เราทิ้งไปก็เหมือนหมาตัวไง
เราเหรอ
<laughs>
เราเหมือนหมาตัวหนึ่ง
ใช่ดิเนี่ยแม่งไปไม่ถูกเลย
เมียมีทุกอย่างแล้ว
ยินดีที่เคยร่วมทาง พา
อิ่มแล้ว
หืม
กินไข่อิ่มแล้ว
หายไปแต่วันคืนไหน กลับมาสักทีเถอะใจ
มีแต่ขนมเต็มไปหมดเลย
อืม
อย่าลืมแม่
กลับไปตาม
เกาลัด
ยินดี
เกาลัดเกาลัดที่นู่นนี่
แล้วสั่งเพิ่มไปแล้ว
เออ
แวะใช่ไหม
แวะ
ตัวเองกลับ
ผ่าน
อืม โอ้เดี๋ยวเราขอแวะไอ้นี่ที่นะไอ้ กาดทุ่งเกวียน
แวะเราแวะอยู่แล้วขายกุ้งเลย
อ่า นั่นแหละ
ซื้อยาอึดเหรอ ซื้อยาทนเหรอ
<laughs> ใช่ดิ
ยินดี สายลม
ปวดไหล่ว่ะปวด กลับไปหาหมอหน่อยอ่ะ
ทิ้ง
ปวดไม่ยอมหาย
ไว้ ให้กลายเป็นเรื่องราว ที่เคยเกิดขึ้นก็พอ
เนาะ
พา ตัวเองกลับมา
โอเคแล้วมั้งแค่นี้อ่าบรรยากาศโดยรวมก็ โอเคนะ
ส่งกันด้วยยังยินดี
โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนละ นี่
พา ตัวเองกลับมา
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน ยิ้มด้วยทำมือด้วยทำมือ
รอข้าวอยู่
ทำมืออย่างเงี้ย
ส่งกันด้วยยัง
โอเค
ยินดี
ถึงลูกแล้ว
อืม
สายลมจะนำ